สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเมเมทาวีทำทานกับรายการ Au Pair in America นะคะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบข้อที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า นะคะ มาเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มกันที่ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ คำถามก็คือ This sign means ป้ายนี้แปลว่าอะไร หรือป้ายนี้มีความหมายว่าอย่างไร A. Detour ahead อ้อมไปข้างหน้า B. No stopping ห้ามหยุด C. No U-turn ห้ามกลับรถ D. No left turn ห้ามเลี้ยวซ้าย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C No U-turn ห้ามกลับรถนั่นเองนะคะ ป้ายนี้เนี่ยจะเห็นอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงนะคะ เวลาถนนแคบๆเนี่ยเขาจะมาให้กลับรถนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่ สิบสอง When driving on slippery roads, you should เมื่อขับรถบนถนนที่ลื่นคุณควรจะ A. Drive as you would on dry roads ขับรถตามปกติเหมือนตอนถนนแห้ง B. Increase your following distance เพิ่มระยะห่างจากรถคันหน้า D. Avoid crossing bridges or intersections เลี่ยงการขับข้ามสะพานหรือทางแยก D. Use alternate routes ใช้เส้นทางอื่น คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B Increase your following distance เพิ่มระยะห่างจากรถคันหน้านะคะ เวลาถนนลื่นหลังฝนตก เวลาขับรถตามรถคันอื่นเนี่ย เราก็ขับให้ห่างกว่าปกติ ต่อไปคำถามข้อที่ สิบสาม This sign means ป้ายนี้แปลว่าอะไร หรือป้ายนี้มีความหมายว่าอย่างไร A. Left lane must turn left เลนซ้ายต้องเลี้ยวซ้าย B. No right turn ห้ามเลี้ยวขวา C. Keep right ชิดขวา D. No U-turn ห้ามกลับรถ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ B No right turn ห้ามเลี้ยวขวานั่นเองนะคะ คำถามข้อที่ สิบสี่ A flashing red traffic signal at an intersection has the same requirements as which of the following?
ไฟแดงกระพริบตรงทางแยกมีการใช้เหมือนกับสัญญาณใดในต่อไปนี้ A. A stop sign ป้ายหยุด B. A slow sign ป้ายบอกให้ขับช้าลง C. An intersection sign ป้ายทางแยก D. A yield sign ป้ายให้ทาง คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A A stop sign ป้ายหยุด เวลาเห็นไฟแดงกระพริบตรงสี่แยกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตรงสี่แยกที่ยังไม่มีสัญญาณไฟเขียวไฟแดง ก็จะมีเฉพาะไฟแดงที่กระพริบกระพริบนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าใช้แทน ป้ายหยุด ใครมาถึงก่อนก็ได้ไปก่อนนะคะ มาถึงคำถามข้อสุดท้ายของวันนี้ข้อที่ สิบห้า Motorcyclists are entitled to use the full width of a traffic lane. Therefore, a driver should pass a motorcycle the same way as passing another vehicle. คนขับรถมอเตอร์ไซค์สามารถขับเต็มเลนได้เหมือนรถยนต์ ดังนั้นรถยนต์ก็ขับผ่านมอเตอร์ไซค์เหมือนผ่านยานยนต์อื่นๆ ถูกหรือผิด A. False ผิด B. True ถูก คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B นะคะ True ถูก ที่นี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องขับบนไหล่ทางเหมือนที่บ้านเรานะคะ เขาสามารถขับรถกลางเลนได้เหมือนรถยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลารถยนต์ขับผ่านมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือผ่านปกติเหมือนผ่านรถยนต์นะคะ จะแซงหรือว่าจะเปลี่ยนเลนนะคะ แต่ก็ต้องเอ่อระวังนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดครบกัน ห้า ข้อแล้ว ครั้งหน้าเราจะมาทำกันอีก ห้า ข้อ คือข้อที่ สิบหก ถึงข้อที่ ยี่สิบ หวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ แล้วก็ใครที่กำลังจะย้ายมาอยู่ที่อเมริกาแล้วต้องสอบใบขับขี่ ก็จะช่วยให้ทุกคนสอบใบขับขี่ผ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วอย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม และอ่านคู่มือในเว็บไซต์ของ ดี เอ็ม วี เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ลองเข้าไปดูกัน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ